ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ มาเริ่มจุดเตากัน รอบนี้จะใช้ เตาอบผสมกับเตาอั้งโล่นะครับ ในการย่างเนื้อ เพราะว่า ครั้งที่แล้วลอง จุดถ่านด้านล่าง กลายเป็นว่า เล่นสีได้ไม่พอ ในการเซียผิว ลองเอาไม้ ส้มโอนะครับ มาจุดดู เผื่อจะได้กลิ่นบ้าง แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นเนื้อตะเข้ หางตะเข้ แล้วก็ด้านล่างเป็นเนื้อน่องซี่โครง ไฟติดแล้วก็มาเตรียม จัดการถ่านนะครับ ให้ เข้าที่เข้าทาง จัดการถ่านเรียบร้อยแล้วก็วอร์มเตากันก่อนนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเตาอยู่ที่ประมาณ 300 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ พอปิดเตาแล้วไฟมอดนะครับ พอเปิดแล้วอากาศเข้า สังเกตได้ว่าเดี๋ยวไฟจะค่อยๆแรงขึ้น ตอนนี้ตะแกรงก็ร้อน ได้ที่แล้วนะครับ เอา หางตะเข้ลงก่อนนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ อยู่ใกล้ไฟนะครับ ทำการ front sear นะครับ front sear ปิดผิว ภายนอกนะครับ ไม่ให้ ความชุ่มชื้นไหลออก ย่างให้ครบทุกด้านนะครับ ในแก้วก็คือเป็นเนยนะครับ กระเทียมแล้วก็โรสแมรี่ เอาไว้ทาเนื้อ เนื่องจากเนื้อเรามีความหนาพอประมาณนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวว่าด้านในจะ overcook อุณหภูมิ medium rare อยู่ที่ประมาณ 135 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ อันนี้พอ front sear เสร็จแล้วก็ อุณหภูมิภายในเนื้ออยู่ที่ประมาณ 110 แล้วเราก็อบต่อเพื่อให้ได้ความ สุกที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเขียงนะครับ ซื้อตลาด เป็นเนื้อไทยเลย รสชาติอาจจะแตกต่างกับ ตัวเนื้อออสเตรเลียนะครับ เนื้อไทยจะเหมาะกับการกินกับน้ำจิ้มมากกว่านะครับ ย่างกินได้เรื่อยๆ จิ้มเกลือ จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว หรือว่าจิ้มแจ่วขม ไม่เลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อร่องซี่โครงนะครับ ทำการโรยเกลือพริกไทยเรียบร้อย เอาลงมาฟอนต์เสียเหมือนกัน ตัวเนื้อร่องซี่โครงนี้ความหนามันจะอยู่ที่ประมาณ 5 เซนนะครับ ก็คือประมาณ 2 นิ้ว ไม่ต้องห่วงว่าด้านในจะสุกเกินไป นี่ก็เอาด้านที่มี พังผืดหรือว่ามันนะครับลงก่อน อันนี้นะครับวางคู่กันกลายเป็นเนื้อคู่นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ เซียปิดผิวให้หมดทุกด้าน เพื่อให้กักเก็บความชุ่มฉ่ำไว้ในเนื้อนะครับ สังเกตได้ชัดนะครับ เวลา ใช้ที่คีบเนื้อ ตัวเนื้อร่องซี่โครงนี้จะแบบ นุ่มกว่าหางตะเข้ คอยเช็คนะครับว่า ผิวของเนื้อไหม้เกินไปหรือเปล่า ที่คีบเราควรจะเลือกที่คีบที่มี ความยาวประมาณนึงนะครับ เพราะว่า มือเราจะได้ไม่ต้องใกล้ไฟจนเกินไป เสียงเนยในแก้วนะครับ เริ่ม เดือดแล้วนะครับ ตอนนี้สีก็สวยกำลังดีเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาวางให้ห่างจากให้ อยู่ด้านข้างเตาถ่านนะครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนโดนโดยตรง แล้วก็ปิดฝา ทำการอบ ให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการที่ 135 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เนื่องจากตัวหางตะเข้นะครับ มีอุณหภูมิเริ่มต้นที่สูงกว่าก็เลย เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปจิ้มที่ตัวหางตะเข้ก่อนครับ ตอนนี้เสร็จไป1ชิ้นนะครับ สีน่าทานมาก หันด้านที่มีพังผืดหรือว่ามันเข้าหา ตัวเตานะครับ ตัวเนื้อของเราจะได้ ไม่กระด้างเกินไป ปิดฝาอบต่อนะครับ รอให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการ เมื่ออุณหภูมิได้ที่ต้องการนะครับ ตัวเทอร์โมมิเตอร์ก็จะร้องเตือน เราก็สามารถไปนั่งดู หนังดูทีวีดู รอก่อนได้นะครับ เอาเนยในแก้วนะครับมาทา ชโลมให้ทั่วผิวเนื้อนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่น และรสชาติ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับเหนียวมากครับ ความสุกนะครับที่มีเดียมแรพอดีนะครับ นี่คือเสียงโต๊ะนะครับที่ชนกับกำแพงบ้าน เพราะว่าหั่นแล้วโต๊ะโยกเลย อย่าลืมนะครับ หลังจากย่างเสร็จเราพักเนื้อสักประมาณ 5 นาทีก็ได้ครับ เพื่อให้ ความชุ่มฉ่ำยังถูกเก็บในตัวเนื้อนะครับ ไม่ไหลออกมาตอนเราหั่น เรียบร้อยนะครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วขมนะครับ แจ่วแล้วก็ใส่ดีวัวนะครับ ชอบขมเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะครับ มาถึงคราวตัวเนื้อล่องซี่โครงครับ ความหนาที่ประมาณ 5 เซน หรือ 2 นิ้ว สังเกตดูความต่างของความนุ่มนะครับ นี้ไม่มีการโต๊ะโยกเลยนะครับ ความสุกของเนื้อนะครับ มีเดียมแร บีบดูนุ่มมากครับ มาสไลด์พร้อมเสิร์ฟกันนะครับ จุดที่อร่อยที่สุดนะครับคือ ตัวชิ้นริมเนี่ยครับ ได้ครัสเยอะ ตอนหั่นก็พยายามดูลายเนื้อนะครับ ให้หั่นตัดเส้นลายเนื้อ เราจะได้เคี้ยวง่ายขึ้นนะครับ เนื้อจะได้ไม่เหนียว ตัวเนื้อร่องซี่โครงนะครับ รสชาติจะเข้มข้นกว่า ตัวเนื้อหางตะเข้นะครับ แล้วก็มีความนุ่มที่มากกว่าด้วย ทางร้านก็จะเซาะซี่โครงออกให้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากเก็บซี่โครงไว้ก็ แจ้งเขาได้